เป็นอีธนากิวรวมสิน I am studying at อรุบาลร้อยเอ็ดสะคุณ Unit 2บทที่2 Unit 2บอทที่2 Who that? นั่นคือใคร Who that? นั่นคือใคร What can you see? คุณเห็นอะไร l o o k a t the picture and answer the question ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม i นเดอ p i พิกเจประชาชนในรูปภาพอยู่ที่ไหนว่าชามอ is it? เวลาเท่าไหร่ how many people are looking at the time table ประชาชนจำนวนเท่าไหร่กำลังดูตารางเวลา A woman is reading a newspaper ผู้หญิงกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ Where is she from? เธอมาจากที่ไหน his a e r a bus in the picture มีรถบัสอยู่ในรูปภาพใช่ไหมเจเบนิดชาวญี่ปุ่นคณิตเรียนชาวแคนาดา เฟนชาวฝรั่งเศสอังกฤษันชาวอเมริกาไชนิดชาวจีนออสเตรเตรนนลียชาวออสเตรเลียเคลนชีประเทศเนชนลทเชื้อชาติ subject วิชา science วิทยาศาสตร์ยิ่งหลีภาษาอังกฤษกไทยภาษาไทยแมพคณิตศา,า,ส,ส,าตสตร์ art ศิลปะ music ดนตรี history ประวัติศาสตร์ geography ภูมิศาสตร์ Jennifer is from the United States of America เจน e ิเฟอร์มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา she ออ American เธอเป็นชาวอเมริกา เซนด้าอีสฟอร์มแคนาดาเซนด้ามาจากประเทศแคนาดาชืคอนีเดียน์เธอเป็นชาวแคนาดาไอโกอีสฟอร์มญี่ปนไอโกมาจากประเทศญี่ปุ่นชีเจแปนิตเธอเป็นชาวญี่ปุ่นอันเดออีสฟอร์มฝรัอันเดอมาจากประเทศฝรั่งเศสฮีเฟนช์เขาเป็นชาวฝรั่งเศสไมอีสฟอร์มออสเตรเลียไมอีมาจากประเทศออสเตรเลียฮีออสเตรเลียนเขาเป็นชาวออสเตรเลีย Cheng is from China. Cheng มาจากประเทศจีน He is Chinese. เขาเป็นชาวจีน What is his nationality? เขาผู้ชายมิชชาติอะไร He is American. เขาเป็นชาวอเมริกา What is his nationality? เธอผู้หญิงมิชชาติอะไร He is Japanese. เธอเป็นชาวญี่ปุน่ปน j a p a n e s e f a g นี่คือทงชาติชาวญี่ปุน่น It is w h e มันเป็นสีขาว It h a v e got a red m a p e r leaf in the center มันมีวงกลมสีแดงอยู่ตรงกลาง i f a t is red and white ทงชาติชาวแคนาดาสีแดงและสีขาว The red maple leaf in the center มันมีใบเมเปิลสีแดงอยู่ตรงกลาง1ใบ American flag นี่คือทงชาติชาวอเมริกัน It has got 13 red, red and white stripes. มันมีแถบสีแดงและสีขาวจำนวน13แถบ In a blue square. มันมีดาว50ดวงในตารางสีน้ำเงินอีกด้วย It fat it red. ธงชาติชาวจีนสีแดง It has got a big star and four smaller stars on it. มันมีดาวดวงใหญ่หนึ่งดวงและดาวดวงเล็กสีดวงบนธงชาติเนมชื่อวชีลุกไลท์เธอมีลักษณะแบบใดเฟเบอริต subject วิชาที่ชอบวิชาที่โปรดปัานเฟเบอริต food อาหารที่ชอบอาหารที่โปรดปัาน f ฟเบรียส s สปอร์ตกีฬาที่ชอบกีฬาที่โปรดปานไพร์ลอตนักบินแท็กซี่ไดวเวคนขับแท็กซี่ช็อป a อซ i สเซนตผู้ช่วยร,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 วร้านของนิพ o เตอรผู้สิบข่าฟุตบอลเพยเยอร์นักฟุตบอลพ o ลิตออฟฟิเซอร์ตำรวจน o s พิท a l โรงพยาบาลและ์พสนาบินช็อร้านค้าสถานีโทรทัศน์พลิตสถานีตำรวจสักสูโรงเรียนแท็กซี่แท็กซี่วัดัชีดูเขาทำอาชีพอะไร He is a ไคลอดเขาเป็นนักบินวัดดัชชีดูเธอทำอาชีพอะไรเพราเธอเป็นผู้สืบขา่าฉันการถามคุณซักคำถามได้ไหม Yes of c o u r ได้เลยแน่นอน w h e r e d o o e s y u m a r work แม่ของคุณทำงานอยู่ที่ไหน She works at a TV station เธอทำงานที่สถานีโทรทัศน์ว a t ดัชช uh, like. uh, like. ีดูเธอทำอาชีพอะไร s ี e อิตเ e อร์ริพอเตอร์เธอเป็นผู้เสพข่าวนู้แดดนั่นคือใครแดดไม้นั่นคือไม้เวดดัชชีดูเขาทำอาชีพอะไร h ี i อิอะนักฟุตบอลเพย์เดอเขาเป็นนักฟุตบอลอ h a t is his n a แ i น n a l i t y ลทีเขามีเชื้อชาติอะไร h ี i อิตออสเตเรียเขาเป็นชาวออสเตเลีย อีที่เธอม e จากที่ที่ฟอ f r มออสเตรเลียเธอมาจากประเทศออสเตรเลียวัดด s ช h ีดูเธอทำอาชีพอะไร s ีอีส a อ o ะด็อเธอเป็นคุณหมอวัดด d ชวัดด a ชมาเรียมัเตอร์ดูแม่ของมาเรียทำอาชีพอะไร s ีอีส a อ h ะช a อ s แอสิสเ เธอเป็นผู้ช่วยร้านขายของวัดรมาเรียมาเธอดูพ่อของมาเรียทำอาชีพอะไร He is a p olic e officer เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ I interview and talk to people ฉันสัมภาษณ์และพูดกับผู้คน I m e t i m ท s write news t o r y บางครั้งฉันคิดข่าวต่างๆ I work at a TV station. ฉันทำงานที่สถานีโทรทัศน์ What am I? ฉันเป็นอะไร You are reporter. คคือผู้สื่อข่าวได้ไว้ถูกต้องแล้ว